ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า ชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่ามันเป็นภาษาไทยเขียนว่าแข่งเหมืองนะครับ เป็นเกมขุดแร่ใช่ไหมขุดแร่แข่งกัน อ่า ตอนนี้นะครับเราสามารถเข้าร่วมได้หรือเปล่าใช่ไหมนี่ไง อ่า มันก็จะมาหน้านี้นะครับ ให้เราแข่งกันขุดใช่ไหมอ่า อันนี้ถึงอะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ก็จะยากขึ้น โอเค โอ้โห อันนี้หินอะไรเนี่ย โอ้โห ดู ดูเรา เรายังเป็นมือใหม่นะครับ ฉะนั้นเรายังไม่มีอะไรนะครับ เราก็ต้องขุดไปก่อน โอ้โห ยี่สิบห้าครั้ง โอ้โห ใครจะไปขุดเนี่ย ดูนะเพื่อนเราตอนนี้ไปได้สูงสุดถึง หนึ่งจุดสอง เค นะครับ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ ส่วนเรา อันนี้ยังไม่แตกเลยนะครับ เพิ่งถึงชั้นที่ประมาณห้าได้มั้งเนี่ย คือผมก็ไม่รู้นะครับว่าเราถึงชั้นไหน มันไม่มีบอกนะครับ มันมีแต่แบบแถบข้างๆนะครับ ให้เราดูว่าเราอยู่ตรงไหนแล้วนะครับ โอ้โห ดู ดูเพื่อนเรากำลังตามมานะครับ ทางด้านขวามือนะครับ อ่า ดูเพื่อนเราก็บอกมือใหม่เหมือนกันนะครับ เฮ้ย แต่ทำไมเพื่อนเรารู้สึกว่าขุดได้เร็วกว่าเรานะครับ ตอนนี้นะครับ เหลือเวลาอีกสามวิสุดท้าย อ่ะ ก็ปั๊บ อ่า ทุกคนก็เด้งออกมาที่จุดสปอนนั่นเอง ผมไปดูหน้าเว็บมานะครับ เขาบอกว่าให้ใส่โค้ดอะไรอ่ะ ตรงไหน ตรงนี้หรือเปล่า อ่า นี่นะครับ ผมก็ไปก๊อปมาเลยนะครับ Secret เอ้า สรุปคือใช้ได้หรือเปล่า มันเหมือนมันใช้ไม่ได้นะครับ ทำไมอ่ะ ไอ้นี่ผมก๊อปมาเลยนะ ผมไม่ได้พิมพ์เองเลยเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงผมไปดูก่อน นี่ไง ผมก็กดมาครบนะครับ หรือว่ามันต้องเติมตัว S หรือเปล่า อ่ะ ก็ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ เอา เดี๋ยว ให้เราเข้ามาเหมืองเลยเหรอ ไม่เป็นไร กดไปก่อนครับ ถือว่าเป็นการฟาร์มนะครับ ในเมื่อโค้ดมันใช้ไม่ได้นะครับ เราก็ต้องฟาร์มใช่ไหม อันนี้คืออะไร คือหนึ่ง หนึ่งนี่คือหนึ่ง หนึ่งตรงนี้เหรอ ใช่ไหม ไม่แน่ใจนะครับ แต่แล้วพอมาถึงตรงนี้นะครับ มันก็บอกว่าอีกหนึ่ง แปลว่า อันนี้คือสอง สาม สี่ อย่างนี้ไปเรื่อยๆเหรอ แล้วถ้าเผื่อมันขึ้นห้าแล้วมันจะขึ้นเป็นถ้วยรางวัลที่ห้าหรือเปล่า หรือว่ามันได้แต้มจากอะไร อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ครับ กดไปก่อน กดไปก่อน สาม สอง หนึ่ง ไม่หมด โอเค ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ไหนเดี๋ยวเรามาดูสัตว์เลี้ยงหน่อยนะครับ สัตว์เลี้ยงราคาขั้นต่ำ หกร้อยห้าสิบ บาท ตู้ต่อไปก็ห้าร้อยห้าละห้าพันนะครับ อันนี้ก็สองหมื่นห้า อันนี้ก็หนึ่งแสน โอเค อันนี้คือตู้อะไรเนี่ย ตู้ Robux อืม เอ้า อันนี้เป็น เป็นเอ่ออีเตอร์นี่ ที่ขุดนะครับ pickaxe นะครับ อ๋อ เข้ากลุ่มเพื่อรับรางวัล อ่ะ กดไปแล้วได้อะไรอ่ะ ไม่เห็นบอกเลยนะครับว่าได้อะไร เหมือนจะได้ตังค์หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ อันนี้อัปเกรด เราจะใช้ อ๋อ ใช้เป็นถ้วยใช่ไหม ถ้วยเพื่อมาใช้ในการอัปเกรดนะครับ แล้วก็ cooldown นี่คืออะไรอ่ะ pickaxe cooldown อ๋อ ก็คือขุด ขุดได้เร็วขึ้น ใช่ไหม ผมคิดว่าน่าจะขุดได้เร็วขึ้นนะครับ อันนี้น่าจะเป็นพลัง พลังในการขุด เราอัพมาก่อนแล้วกันนะครับ เพื่อเป็นการไม่รอช้านะครับ ซึ่งผมมี Robux อยู่นิดหน่อยนะครับ ฉะนั้น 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 เราเติมสักหน่อยดีไหม อันนี้ได้สี่ร้อยถ้วยเลยเหรอ อันนี้ game pass game pass อ๋อสองร้อยอืม เพื่อเป็นการซื้อเวลาแล้วกันนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะเอา ยี่สิบห้า Robux แล้วกันนะครับ เอามาสักอันหนึ่งก่อน กดไปเลย โอเค เราซื้อมา แปดหมื่น มาเปิดตู้ ตู้ สองหมื่นห้าพัน เอ้า ไม่ไม่ขึ้นสุ่มให้ผมอ่ะ เอ้า ท่านผู้ชม ผมกดไปแล้วนี่ ชึบ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ รังขุดหกร้อย น่าจะเป็นอันไหนอ่ะ ทำไมมันเหมือนกันนะครับ มันต่างแค่สี อันนี้สีส้ม อันนี้สีขาว สีส้ม สีขาว โอ้ เราได้ต่ำสุดนะครับ ก็คือได้สีส้มนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไร แต่ว่ามัน มันรู้สึกว่าเปอร์เซ็นต์มันจะน้อยกว่าไม่ใช่เหรอ ใช่ไหมครับคุณผู้ชม เนี่ยมัน สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ปกติอันนี้ธรรมดาเขาจะเรียงลงมาจนอันดับที่น้อยที่สุดก็คือ มันจะเป็นอันที่ดีที่สุดไม่ใช่เหรอครับ เอ้า เด้งหน้านี้ไหมผมเลย มา ก็ไหนลองขุดดูสิ นี่ เฮ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเราไปกดอะไรอ่ะ ไม่รู้นะครับ ไม่รู้อ่ะ ผมมาลองที่ขุดอันใหม่ นี่ มาอย่างรวดเร็วนะครับ อ่า อันนี้คือบล็อกอะไรเนี่ย บล็อกสีนี่ สีฟ้า อันนี้คือบล็อกสีเขียว ไม่มีความหมายนะครับ อันนี้คือบล็อกอะไรเนี่ย สีเหลือง ต่อไปก็ยังเป็นบล็อกสีเหลืองนะครับ แต่ว่าเป็นน้ำสีแดง ต่อไป โอ้ เริ่มขุดยากขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ ต่อไปก็มาบล็อกสีเขียวอีกเหมือนเดิม ตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่ตำแหน่ง หนึ่งจุดสอง เค นะครับ ก็คือ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ อ่า ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าผมจะทำได้ถึง สี่ล้านหรือเปล่านะครับ ในคลิปนี้นะ ผมว่าผมน่าจะเล่นอีกนานมากๆ เอาเป็นว่าจบหนึ่งนาทีอ่ะ เราจะได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ตอนนี้นะครับ อีกประมาณ เจ็ด วิสุดท้าย เราจะสามารถที่จะขุดไปได้ถึงแค่ ห้าพัน นะครับ แล้วก็จบเกมนะครับ โอเค ไม่เป็นไรนะครับ ได้เงินมา แสนห้า มาเปลี่ยนที่ขุดเป็นอันใหม่ เราเอานี้แล้วกัน มา ฮึบ สีแดง สีแดง จุดสีแดง สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่า หนึ่งจุดสอง เค พันสอง อืม ก็ดีขึ้นมานิดนึงนะครับ <coughs> แล้วเดี๋ยวเรามาอัปเกรดหน่อยนะครับ อัปเกรด เฮ้ย ทำไมจู่ๆใช้แพงขึ้นอ่ะ แปดสิบไปเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจู่ๆเด้งมาหน้านี้เลยเหรอ จะรีบไปไหน อือหือ เอามา ต่อนะครับ ยาวๆ นี่ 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 โอ้โห ขุดแบบทีละสองช่องใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม ปึ๊บ โอ้โห โคตรโหดเลยนะครับ ผมว่ารู้สึกมีพลังนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้นะครับเราก็ได้เลยชั้น ห้าพัน มาแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ในชั้นที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับ โอ้มาเร็วอยู่นะเนี่ย ด้วยพลังแห่ง Robux อันเล็กน้อยของเรา อย่างที่บอกนะครับจากคลิปที่แล้วว่าช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีตังค์เติมนะครับ เพราะว่าหมดไปกับการประกอบคอมนะครับ เกินงบไปค่อนข้างเยอะนะครับอ่ะจะถึงไหม สิบเค หนึ่งหมื่น นะครับ เนี่ยเราขุดตรงนี้เราก็ได้แล้ว ขอเออฮือถึงถึงถึงอ่ะผมว่าอือหือสุดยอดได้ตังค์มาสองแสนนะครับ ตู้ต่อไปอ่ะมันมีไหมตู้นี้หนึ่งแสนเดี๋ยวนะ ทางนี้มันไปไหนนี่ครับคุณผู้ชม เป็น obby เหรอ ไม่รู้นะครับว่าไปไหนเหมือนกัน ลองกระโดดไปดูก่อนนะครับฮึบอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอา คุณผู้ชมเมื่อกี้ผมตกใจอะไรก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยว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 เมื่อกี้ผมตกใจอะไรก็ไม่รู้นะครับเผลอไปกดแบบถอยหลังเฉยเลย ตู้นี้บอกว่าใช้เจ็ดแสนห้านะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ผมสงสัย เอ้ย ทางนี้ก็มี เดี๋ยวขออนุญาตกระโดดไปทางนู้นก่อนนะครับ อ๋อ อันนี้แบบ hard ใช่ไหม hard obby อันนี้แบบ easy obby ผมอยากรู้ว่าว่ามันจะบวกอะไรนะครับ อ่ะมา ลองกระโดดดูนะครับ มา ถึงสักที กด E เพื่อเรียกร้อง เอ๊ะ เราได้อะไร อ๋อ ได้คูณสอง ได้คูณสองเหรียญ เดี๋ยวเดี๋ยวกดเข้าร่วม มามามาขุดมาขุดมา ยาวๆนะครับ ตอนนี้ อื้อหือคูณสองอย่างนี้ เสร็จเรา แต่ว่าทำไมเพิ่งมาคูณสองอ่ะ แปลว่าถ้าเผื่อ obby แบบระดับยากอาจจะประมาณคูณสามนะครับ เท่าที่ผมคิดว่านะ หรือไม่นั้นก็เวลาอาจจะเพิ่มนะครับ จากหนึ่งนาทีเป็นสองนาทีอะไรประมาณนี้นะครับ เอ้าคูณสองของเราหมดแล้วนะครับ อ่ะไม่เป็นไร เรามาได้ถึงแค่ชั้นที่ห้าพันนะครับ ผมว่าน่าจะถึงอยู่นะ ชั้นที่เจ็ดพันห้านะครับ ได้ไหมได้ไหมนิดเดียวปุ๊บ อ่ะโอเค ได้อยู่นะครับ ชั้นที่เจ็ดพันห้า โอเค ตอนนี้เรามีถ้วยรางวัลนะครับจำนวนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเดี๋ยวเรามาอัพกันหน่อยนะครับ อืม อันนี้ใช้แปดสิบโอเค นี่อัพอันนี้ เฮ้ยทำไมมันคูณแบบคูณเยอะเกินไปเลย แบบว่ามันคูณน่ะถ้วยรางวัลเยอะเกินไปนะครับ เราไม่มีตังค์เลยอะ ต่อไปเจ็ดแสนห้าใช่ไหมโอเค เดี๋ยวเราเล่นรอบนี้เราก็น่าจะได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็เก็บเงินได้แปดแสนแล้วนะครับ นั้นเจ็ดหมื่นห้า เราจะได้ อีเตอร์สีแดง สีแดงสิบแปดเปอร์เซ็นต์ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เฮ้ยหกพันโอ้ หกพันเลยนะ แต่ว่าตอนนี้เขากำลังเริ่มเล่นอยู่นะครับ ผมก็สามารถเข้าไปแทรกได้นะ แต่ว่าผมอยากลอง obby เนี้ยระระดับยากนะครับ ขอดูซิระดับยากเป็นยังไง ฮึบ เอ้ย เดิน มันแบบ อืม มันก็ไม่ได้ดูยากนะ ผมว่า มันดู มันก็พอๆกับ เอ้ยเออคุณผู้ชม อะไรเนี่ย ผมไม่น่าพูดเลยนะครับเมื่อกี้เฮ้ย พูดทีไรเป็นทุกทีโอเคชนะแล้วนะครับ เราจะกดตอนนี้เลยดีไหมผมว่าเดี๋ยวรอจบสามสิบวิก่อนนะครับเพราะว่ามันจะได้คูณสองแล้วเราก็จะได้เข้าเกมแล้วก็ขุดแบบ บึบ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 เลยทีเดียวโอเครอก่อนแป๊บนึง อ่ะมีเพื่อนเรากำลังกระโดดมานะครับดึบกระดึบกระดึบมาเพื่อนมา ระวังนะเพื่อนระวัง เพื่อนตกนะครับโอเคเรารอรอ ห้าวิสุดท้ายนะครับอ่ะกดเลยไปฮึบอันนี้คูณคูณสองนี่ไงสามนาทีนะครับอ่ะพร้อมขุดรัวๆครับคุณผู้ชม ดูนะครับว่ารอบนี้เราจะไปได้ไกลเท่าไหร่นะครับตอนนี้นะครับผ่านไปสามสิบวินะครับมาถึงชั้นที่หนึ่งหมื่นแล้วนะครับ ต่อไปนะครับขึ้นไปในชั้นที่ หนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ อ่ามามาถึงแล้วนะครับตอนนี้ พอๆกับเพื่อนเลยนะครับเราตอนนี้ มาใกล้เคียงกันมาก ขณะนี้เรามาถึงจุดที่ห้าพันแล้วห้าหมื่นแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวเวลาอีกยี่สิบห้าวิสุดท้ายเราจะไปได้ถึงไหนนะครับเอ้ยเราได้แค่ห้า ถึงด่านที่ห้าหมื่นนะครับนะไม่เป็นไรนะครับเฮ้ยเรามีตังสองจุดเจ็ดล้านแล้วนะครับ อ่า โอ้โหแต่ว่าตู้ต่อไปใช้ตั้งหกล้านเลยนะครับ อืมค่อนข้างนานนะครับไอ้ตู้นี้เท่าไหร่เนี่ย โอ้โห หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดสอง billion อย่างเยอะไหนเราขออัปเกรดหน่อยเอาเป็นขุดแรงดีกว่านะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปกระโดดเอาคูณสองเพิ่มอะไรนะครับ ทันไหมเอ้ยเอ้ยโอเคได้แล้วมา ไปเข้าร่วมขุดต่อยาวๆ เราได้คูณสองมาแล้วฟาร์ม รอบนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเปิดตู้หกล้านได้นะครับ เฮ้ยคุณผู้ชม ดูตังผม โอ้โห ห้าจุดเก้า ล้าน โอ้โหเกินไปหรือเปล่า ทำไมถึงทำแบบนี้อีกแค่ เปิดเปิดเลยได้ไม่ได้เหรอเฮ้ยเสียดายนะครับผมต้องลงไปขุดอีกประมาณนิดเดียวอ่ะอืม ไม่เป็นไร นิดเดียวก็คือนิดเดียวนะครับเขาไม่มีปล่อยให้นะครับมาขอนิดเดียวเนี่ยได้แล้วมั้ง ยังไม่ได้อีกโอเคได้แล้วนะครับหกล้านเข้าไปฟาร์มแป๊บหนึ่งหกล้านเราจะเปิดได้ตัว อีเตอร์อะไรครับมา เอา เอาทำไมผมกดไม่ได้อ่ะเงินผมมีหกล้านแล้วนะ อย่าบอกนะว่าหกล้านกว่าๆเอ๊ะ ทำไมทำกับฉันได้ อ่านี่ ผมให้มา หกจุดสอง ล้านเลย ถ้าไม่ได้นะผมจะนี่กำลังจะบอกว่าจะออกจากเกมนี้แหละ ผมได้อันไหนเนี่ยผมได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตัว สามสิบเปอร์เซ็นต์ หมื่นสองพัน อ๋อก็โอเค แต่ว่าเป็นตัวต่ำสุดเลยนะโอเคเดี๋ยวเรามาอัพหน่อยนะครับ อัพอะไรดีอัพเนี่ย ลด cooldown นะครับก็รอบนี้รอบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถนำเพื่อนได้หรือเปล่านะครับ อ่าแล้วเราจะไปได้ถึงไกลแค่ไหนนะครับนี่ผมเล่นมา นานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังถือว่าฟาร์มช้าอยู่นะครับ เพราะว่ามันไม่มีสัตว์เลี้ยงนะครับ มา กดเข้าร่วมไปเลยขุดไปแข่งกับเพื่อน มา ตอนนี้เราพุ่งมาอย่างรวดเร็วนะครับ แต่ว่ามีเพื่อนสองคนนะครับ ข้างหน้าเรากำลังนำเราอยู่นะครับตอนนี้เรากำลังตามมา เราถึงไหนแล้ว เราแซงได้ไหมแซงคนที่สองเราไปได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับ คนที่หนึ่ง เป็นผู้หญิงนะครับ มีหลอด เอช พี อยู่ข้างบนหัว เราจะสามารถแซงเขาได้หรือไม่ มาลุ้นกันนะครับขณะนี้ตอนนี้เราอยู่ ใกล้ๆเพื่อนเลยนะครับ มาดูกันนะครับว่าเราจะสามารถนำได้หรือไม่ ขณะนี้เหลือเวลาอีกสามสิบวิสุดท้ายนะครับ ซึ่งผมคิดว่าผมไม่น่าจะแซงเขาได้แน่ๆเลยอะแบบว่าผมคิดว่าเขาน่าจะมี damage ที่ใกล้เคียงกับผมนะครับ หรือไม่งั้นก็คิดว่าเขาอาจจะอัพ อัพที่ใช้ถ้วยอะครับ เยอะกว่านะครับ แต่ผมคิดว่านะเขาน่าจะมีเท่ากันกับผมนะ เพราะว่าตอนนี้นะครับเราทั้งคู่อยู่ใกล้ๆเคียงกันเลยนะครับ แต่ว่าดูจากเขตตรงนี้กับขีดตรงนี้ของผมเหมือนเขาจะเหนือกว่านิดนึงนะครับ เอาเป็นว่าถือว่ารอบนี้เราแพ้ไปแล้วกันนะครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับแมปนี้เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็มาประมาณนี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ